พระกรรมฐานโซนนี้ตั้งแต่หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ใหญ่ๆ จะพากันปรารภถึงภูเขาควาย ถ้ากรรมฐานไม่ได้ผ่านถ้ำตับเต่าภูเขาควายยังรับไม่ได้ ว่ากันว่าถ้ำตับเต่าภูเขาควายนั้นได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเทศไม่เห็นตัวผู้ใดไปอยู่ตรงนั้นคิดชั่วชั่วขึ้นมาได้ยินเสียงด่า ได้ยินเสียงด่าจนขนลุกขนพองถ้าทำถูกคิดถูกได้ยินเสียงสรรเสริญสาธุการ เพราะนั้นพระกรรมฐานท่านจึงมุ่งมั่นไป อาตมาไปถึงพระบาทดานเผย อยู่ทางหัวภูเขาควายทางโน้น ทางเมืองทุลคมทาง แม่น้ำงืมทางนั้น มันเป็นเทือกเดียวกันมาทางหัวมันไปทางโน้นทหารเขาไม่ให้ไป มันยังมีพวกชนเผ่า อยากไปอยู่ อยากสิผ้าซุ่มนั่งรับเก่งๆนี่นะนั่งโง่งากๆเลยนะพาไป พาไปเขื่อนแม่น้ำพรมค่ำมาตะวันยังไม่ตกดินเสือร้องคำรามบุ้ยพากันย่าน ฮะขักระบาดนี่วะ โอ้ยสมน้ำหนาพวกเงานอนเก่งๆนี่เด้บาดนี่วะ เอาไปเอามาพอถึงสองสามวันเสือยังไม่ร้องซ้ำหลับก่อนเสือ ซ้ำบนน้ำโกนแข้งเสือทำมานี่ท่าทาดดู เสือก็หอดบ่มาไก่บาด มันน่าจะมีผีดุๆร้ายๆนั่นนะมันจะช่วยให้จิตใจของเราไม่คิดฟุ้งซ่านมันจะกลับเข้ามารักษาเนื้อรักษาตัว ท่านจึงไล่ให้เราไปสู่โคนไม้ ไปสู่ป่า ไปสู่เรือนว่างตรงนี้